การจัดซื้อจัดจ้างนี่แหละ ซึ่งเป็นแหล่งทุจริตจำนวนเงินใหญ่ที่สุด มันจะเลวร้ายขึ้นอีกไหมผมว่าจะเลวร้ายขึ้นอีก ถ้าเราไม่ตื่นขึ้นมาเปลี่ยนระบบ การจัดซื้อจัดจ้าง การชำระเงิน แล้วก็ mindset คนไทยว่าฉันต้องเสียภาษี เพราะการหาแนวร่วมเนี่ยสำคัญ เราจะไม่จ่ายไม่มีไม่ให้ไม่เหมือนกับสมัยหนึ่งที่บอกว่าไม่มีไม่หนีไม่จ่ายอะตอนปี 40 นะเหมือนกันเราก็ต้องไม่ให้ไม่จ่ายแล้วก็ไม่ขอ กลไกของ CAC เนี่ย ที่ IOD เกี่ยวนะก็จะเป็นค่อยๆขับเคลื่อนว่าการต่อต้านคอร์รัปชันเนี่ยมันทำโดยคนใดคนหนึ่งไม่ได้ทำโดยเราไม่ได้ มันต้องอาศัย ความประสานงานจากภาคเอกชนทั้งหมดที่มีอยู่ภาครัฐ ที่กำกับดูแลหรือบังคับใช้กฎหมายต้องจับมือกันแล้วหาวิธีทาง ตั้งแนวร่วมซึ่ง IOD เป็นหัวหอกเพราะฉะนั้นแนวร่วมเนี่ยก็คือมีผู้แทนทุกภาคส่วนก็อยู่ในแนวร่วมอันนี้นะครับ แล้วก็เราก็หามาตรการแล้วเริ่มด้วยการที่ทำอะไรง่ายๆ นะให้แสดงเจตนารมณ์ก่อนเราเริ่มจากบริษัทจดทะเบียนหลักทรัพย์ SME เป้าหมายว่าจริงๆมันควรบริษัทจดทะเบียนทั้งหมดควรจะมา เป็นถ้าเขามาจดปั๊บ เขาเป็น change agent เขาก็บังคับให้คู่ค้าของเขามาเซ็นแล้วก็เรามี change agent ที่มากับเราเนี่ยประมาณสักเกือบ20 รายบริษัทใหญ่ๆทั้งนั้นนะฮะ ปูนพฤกษากลุ่มSCG ไทยออยล์ CPO คือกลุ่มบริษัทใหญ่เนี่ยเขาก็ ไม่จำเป็นต้องไป ใช้จ่ายเงินพวกนี้เพราะการใช้จ่ายเงินพวกนี้ และพวกนี้มีบริษัทธุรกิจในต่างประเทศในอเมริกาในยุโรปในญี่ปุ่นเนี่ย การให้สินบน เจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นความผิดนะครับ ต่อต้านคอร์รัปชัน คือการให้สินบนเจ้าหน้าที่ต่างประเทศ ก็ถือว่าเป็นความผิด เพราะบริษัทข้ามชาติที่เข้ามาทำธุรกิจในเมืองไทยเนี่ย เขาไม่สามารถ ให้สินบนได้ หลายบริษัทก็เริ่มประกาศนะซึ่งผมคิดว่ากลไกของ CAC เนี่ย ที่ IOD เกี่ยวนะก็จะเป็นค่อยๆขับเคลื่อนว่าการต่อต้านคอร์รัปชันเนี่ยมันทำโดย คนใดคนหนึ่งไม่ได้ทำโดยเราไม่ได้ มันต้องอาศัย ความประสานงานจากภาคเอกชนทั้งหมดที่มีอยู่ภาครัฐ ที่กำกับดูแลหรือบังคับใช้กฎหมายต้องจับมือกันแล้วหาวิธีทางที่จะกำหนดเอกชนก็เลยจับมือ ก็ต้องมีแนวร่วมคือปปช.หน่วยราชการทุกอย่างซึ่งก็ปัจจุบันก็ถือว่าก็ทำได้เยอะนะครับ คิดดูนะครับบริษัททะเบียนมีเกือบ800นะมีไม่ถึงครึ่งโปรดสังเกตนะครับกลุ่มบริษัทรับเหมาก่อสร้างไม่มีใครเซ็นเลยนึกออกไหมฮะคือเขารู้ว่าเขาเซ็นไม่ได้เพราะว่า เขายังไม่สามารถซึ่งผมเข้าใจเขานะแค่ประมูลงานแค่ใบอนุญาตนี่เขาก็ต้องแต่ว่าถ้าเราลดใบอนุญาตให้ง่ายขึ้นตั้งแต่จ้างคนแล้วคุณทำไมไม่เปิดเอาเข้ามาถูกต้องตามกฎหมายไม่ต้องค้ามนุษย์ทำไมต้องมีโควต้า ไปโหไปแล้วก็ยุ่งยากจ่ายเงินเท่านั้นเท่านี้ให้กับหัวคิดทำไมอ่ะ เรื่องใบอนุญาตผมว่าดีขึ้นเยอะประเทศไทยไอ้ที่ยังแก้ไม่ตกคือการจัดซื้อจัดจ้างนี่แหละซึ่งเป็นแหล่งทุจริต จำนวนเงินใหญ่ที่สุดคือผมเนี่ยผิดหวังเลยว่ารู้สึกว่าเอ๊ะ กระบวนการจัดซื้อจัดจ้าง ที่เป็นตัวคอร์รัปชันมากที่สุดของประเทศถ้าเราไม่ปลดล็อกเรื่องของระเบียบจัดซื้อจัดจ้าง ไม่ปลดล็อกเรื่องการคำนวณหรือกรมบัญชีกลางต้องทำใหม่ผมไม่เชื่อว่าการ ประมูลผ่าน e-bidding จะช่วยการลด การทุจริตได้มันก็อาจจะช่วยได้ระดับหนึ่ง เอาราคาต่ำอย่างเดียวแต่จริงๆคนเอาราคาดีกว่าราคาต่ำ คนที่เข้าประมูลได้เงื่อนไขแรกคือต้องเสียภาษีใครเสียภาษีเยอะ ให้คะแนนเขาเยอะก็แสดงว่าเขาทำดีไงแต่บริษัทไหนขาดทุนไปเลยเว้นแต่ว่ามันมีเหตุวิกฤตโควิดการใช้อิเล็กทรอนิกส์การจ่ายเงินทุกอย่างผ่านตั้งแต่โควิดมาเนี่ยเป๋าตรงเป๋าตังเนี่ยผมก็บอกอันนี้คือการป้องกันทุจริตดีที่สุดต่างประเทศประเทศสโลวาเนียเนี่ยทุกอย่างอิเล็กทรอนิกส์หมดแล้วแล้วพออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยถ้าคุณโกง มัน trace ได้ว่าคุณจ่ายเงินที่ไหน มันมี แกะรอยได้หมด รัฐบาลเคยบอกว่าการประมูลทาง e-bidding ประหยัดเพราะว่าได้ค่าใช้จ่ายที่ถูกลง แต่คุณสังเกตไหมเกือบทุกโครงการ คนที่ประมูลได้เนี่ยจะต่ำกว่าราคากลางประมาณนิดหน่อย เพราะราคากลางมันรู้กัน อยากให้คุณไปถามกรมบัญชีกลางเลยว่าไอ้ที่บอกว่าประมูล e-bidding เนี่ยประหยัดเงินให้โอ้ยกำลังท่านชี้แจงโอ้ประหยัดเงินจากราคากลาง 7,000 ล้านหมื่นล้านไม่รู้ แล้วโครงการได้สำเร็จหรือเปล่ายกตัวอย่างโรงพักที่สร้างไม่ได้ ต้องมาจ้างใหม่ ได้ราคาถูกจริง ได้ไงอะยกตัวอย่างถนนเหมือนกัน ตึกอาคาร การสร้างอาคารไม่ครบตามกำหนด แถมคุณภาพที่ question mark อยู่แล้วนะครับ การที่ต้องยกเลิกประมูลงานแล้วจ้างคนใหม่แล้วจัดงบประมาณใหม่ เคยคำนวณเป็นตัวเลขไหมครับว่ารัฐบาลเสียหายเท่าไหร่ ถ้าคนไทยไม่เห็นภาพอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันทนกับมันได้ เคยคิดไหมครับว่าทำไมต้อง กำหนดระยะเวลา สร้าง2 ปีสมมติ ผมเคยถามผู้รับเหมาสมาคมก่อสร้างบอกว่าเอ๊ะทำจริงๆเสร็จไหม1 ปีอะ ได้เสร็จ1 ปี แต่ ค่า ก่อสร้างต้องเพิ่มขึ้น 20-30% ซึ่งบอกไม่เป็นไรก็แก้ราคากลางสิ แล้วเปิดประมูล แล้วถ้าทำเสร็จก่อนให้รางวัลอีก แต่ของไทยไม่ใช่นะครับ ถ้าท่านทำเสร็จก่อนงบประมาณไม่มีไม่ได้ ไม่เคยให้รางวัลคือไม่เคยคิด ความสูญเสียทางเศรษฐกิจเลยนะฮะว่ารถติดเท่าไหร่ใช้ สมัยนี้ไม่ใช่รถติดอย่างเดียวนะสิ่งแวดล้อมก็ไม่ดี PM 2.5 นี่มาจากอะไรอะครับถ้าไม่ใช่มาจากรถติดเนี่ยใช่ไหมซ่อมสะพานลอยเบลไทยเบลเยียมใช้เวลาตั้ง8 เดือนทำไมไม่ใช้เวลา3 เดือนไม่ได้บอกได้แต่งบประมาณไม่มีเพราะว่าผู้รับเหมามันมี capacity แค่นี้แหละมันไม่มีทาง ผมคิดว่าการให้ความรู้ต่อคนเนี่ยผมว่าสำคัญ แต่ว่าบางทีการให้ความรู้แบบเนี้ยมันก็เชิงวิชาการหน่อยเอ๊ะถ้าคุณให้กระทบยังไงในเชิงการเงินเศรษฐศาสตร์ชาวบ้านก็บอกไม่เห็นเกี่ยวกับข้าพเจ้าเลยถ้าผมเป็นบริษัทอสังหาผมเป็นบริษัทเดียวที่แบบไม่จ่ายผมก็เสร็จคนอื่นเขาจ่ายหมดเนี่ย เพราะการหาแนวร่วมเนี่ยสำคัญเราจะไม่จ่ายไม่มีไม่ให้ไม่เหมือนกับสมัยหนึ่งที่บอกว่าไม่มีไม่หนีไม่จ่ายอะตอนปี 40 นะเหมือนกันเราก็ต้องไม่ให้ นะครับไม่จ่ายนะครับแล้วก็ไม่ขอ ด้วย นะครับเพราะฉะนั้น ไอ้สิ่งเหล่านี้ครับที่ผมคิดว่าเอกชนเลยตระหนักถึงมันจะเลวร้ายขึ้นอีกไหมผมว่าจะเลวร้ายขึ้นอีกถ้าเราไม่ตื่นขึ้นมาเปลี่ยนระบบ การจัดซื้อจัดจ้าง การชำระเงิน แล้วก็ mindset คนไทยว่าฉันต้องเสียภาษี ฉันจะทำบัญชีเล่มเดียว เรามีกฎหมายเยอะมาก การบังคับใช้ต่างหาก กระบวนการสอบสวนกระบวนการซึ่งก็เรามีศาลทุจริตนะฮะแต่ว่ามันก็ยังช้าอยู่ทำยังไงให้เร็ว นะครับตำรวจ คดีไหนที่มัน คือมันสมัยนี้เขาก็แยกนะปปทกับปปช ก็ดีขึ้นระดับหนึ่งผมคิดว่า กฎหมายเราเนี่ยดีอย่างที่ผมบอก คือถ้าทำผิดอ่ะกว่าจะไปยื่นฟ้องได้เนี่ยพยานหลักฐานทำยังไงรวบรวมล่าช้าเอกสารยังต้องเป็น paper เลยเอกสารเยอะมากอ่ะ มันต้องมีช่วยท่านปปชถ้าเป็นผมเดี๋ยวอาจจะลองเอา ChatGPT เอาข้อมูลใส่ไปให้หมด AI นี่จะเป็นเรื่องตอบโจทย์มันจะเปลี่ยนโลกทั้งโลก